ถวายดินบล็อก500ก้อนเนาะ เป็นจำนวนเงินอยู่900,000กีบปัจจัยนี่ก็มาจากฝั่งไทยเนาะจาก พี่สมานบำรุงน่าน 2,500 บาทยังขาดอยู่25,000พอดีมีแฟนคลับเพิ่นฝากมาทำบุญแบบบุญข้าวประดับดินเนาะก็เลยเอาส่วนนี้มาเติมให้เป็น900,000กีบเนาะ ไว้ก่อนละ
อ่ะโอเค
สวัสดีพี่น้องก็มาพบกับช่อง thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้เนาะกะกงกับมือยัง
วันศีล
วันศีลเนาะวันยังบ่คำ
วันจันทร์เนาะ
ข่าวประดับดินมื้อนี้ เนาะแต่ละคนเนาะ กะพอดีมื้อนี้กะเลยแบบว่าสิ ลงไปวัดเนาะพอดีอันมีพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะพี่สมานบำรุงน่านเนาะเพิ่นก็ได้ส่งปัจจัยมาอีกเนาะหอบซองก็คือ 2,500 บาทเนาะพี่น้องจองดินบล็อกซอยวัดบ้านโนนขู่เนาะซึ่ง 2,500 บาทก็คือประมาณ 875,000 หรือว่าได้ดินบล็อกก็คือ486ก้อนเนาะแล้วก็ได้สอบถามไปทางวัดแล้วเพิ่นต้องการอยู่500ก้อนเนาะแล้วก็พอดีมีพี่น้องแฟนคลับท่านหนึงเนาะที่เพิ่นฝากเงินมาทำบุญกับทิพย์เนาะ อานา ข้าวประดับดินเนาะก็เลยจะเอาส่วนนั้นมาเติมกับเงินของพี่สมานบำรุงน่านเนาะ พอดีได้ดินบล็อก500ก้อนเนาะพี่น้องซึ่งกะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะตอนนี้ก็ได้สั่งดินบล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นกำลังขนขึ้นรถไปส่งวัดเนาะฉะนั้นเฮาก็สิ ไปวัดแล้วก็ไปเจอกันอยู่วัดเนาะพี่น้อง โดยอันนี้อันยะพอข้อดินบล็อกเนาะ500 ก้อนเนาะก็เลยเอามาให้เนาะ
แม่น อืม
ซึ่งปัจจัยนี้มาจากฝั่งไทยก็คือจากพี่สมานบำรุงน่านเพิ่นที่ว่าโอ้ยเอามาเอาก่อนบ่ <laughs> เดี๋ยวไล่กันเดี๋ยว อ่าถวายดินบล็อก500ก้อนเนาะ
เออ
เป็นจำนวนเงินอยู่900,000กีบปัจจัยนี่ก็มาจากฝั่งไทยเนาะจาก
อืม
พี่สมานบำรุงน่าน 2,500 บาทแล้วก็ พอดี 2,500 บาทได้อยู่ 875,000 เนาะเรท350ฉะนั้น
อืม
ยังขาดอยู่ 25,000 พอดีมีแฟนคลับเพิ่นฝากมาทำบุญแบบบุญข้าวประดับดินเนาะก็เลยเอาส่วนนี้มาเติมให้เป็น900,000กีบเนาะเป็น ขาดินบล็อก
<coughs> ก็เจริญพรออกตนญาติโยม
มานั่งพี่
เนาะซึ่งได้มาถวายดินบล็อก500ก้อนเป็นเงินกีบ900,000กีบ ปัจจัยจากฝั่งไทยจากทานสมานบำรุงน้ำ 2,500 บาท เป็นเงินกีบ 875,000 กีบจากทาน 25,000 กีบรวมกันพอดีเป็น900,000 กีบเนาะค่าดินบล็อกก็ดีอาตมา ในนามว่าเป็นผู้ห้องขอก็ได้รับแล้วเนาะ ก็ขออวยใส่ให้พรแก่ทาน แล้วก็ขอให้มีความสุขความสบายใจกายตลอดทุกอย่าง อย่าพบอันม่านอย่าพ่านอันหายอันสุลายให้กายนี้เนาะบัดนี้ก็ขอส่งพรไปหาเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิติตังอิติตัง ตุมหังคิปวะเมวะสมินสันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรานาโสยถามณีโสติราโสยถาสปีติโยวิวันสันตุสัพพโลโควินัส สาตุมาเตภวันภวันตรายโยสุขีติคายุโคภวะอภิวันธนาสีลิตสนิจังวุธาปัญจาหิโนจาตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขัง ภาลังอาทาสิเมอากาสิเมยติเมตาสขาจะมีเปตานังทักขินังทัสสะบุเพกตามนุสสรังนารีรุนังวาโสโกวา ญาวัญญาปาริเทวานานาตังเปตานะมัทธยาเอวังติสันติยา จะโยอายัญจะโคตะขีนังทินังสังคมีสุปาริสิตาติคารตังหิตายัสสะ ทายาโสอุปกัมปติโสยติธัมโมจาอายังนิทาติโต เปตานาบูชาจากตาอุราราภารัญจา ภิกขุนามานุภาตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัมปะกามติ <coughs> เจริญพร สำหรับดินบล็อก500ก้อนนี้ ทางอาตมาได้แผ่ผายไป พร้อมโดยออกตนญาติโยม ก็มี รองพ่อบ้าน ท่านหมอนพันนุรีเนาะ ก็ได้มาหับเป็นสักขีพยานแล้วก็มีนาง อุดนางสาแล้วก็นางนุ้ยเป็นพนักงานในเมืองนี่ละ เนาะมาเป็นสักขีพยานให้ขอให้เจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ เอามาเฮ็ดบอนใส่บาตรอันแทกโลดเด้อ
อ๋อ อยู่นี่บ่
นี่แหละเฮ็ดอยู่ทางหน้านี่ ฮะ
นำมาถวายเนาะจำนวนอยู่500ก้อน ถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หลายๆเด้อเนาะปัจจัยจากฝั่งไทยพี่สมานบุญบำรุงน่านแล้วก็อีกแฟนคลับท่านหนึ่งเนาะที่ว่า กาตอนนี้มอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือดินบล็อก500ก้อนที่ว่านำมาถวายเนาะให้ทางวัดบ้านโนนคูซึ่งเพิ่นบอกว่าจะเฮ็ดเป็นอันนา บ่อนใส่บาตรเนาะ บ่อนใส่บาตรเพราะว่าตอนนี้ยังใส่อยู่ ในวัดเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิย้ายออกมานอก นี่เนาะ กะขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับพี่น้องฝั่งไทยเนาะพี่สมานบำรุงน่านแล้วก็แฟนคลับท่านหนึ่งที่บ่ประสงค์ออกนามเนาะซึ่งฝากเงินมา เพื่อทำบุญเขาประดับดินแล้วก็ให้ทิพย์ ทำบุญอีหยังก็ได้เนาะเพิ่นว่าก็ขอบคุณหลายๆเด้อก็ขอให้บุญที่ว่าพี่น้องได้ทำผ่านทีมงานของพวกเราก็กลับคืนสู่พี่น้องทุกท่านแล้วก็สู่แฟนคลับทุกคนแล้วก็ญาติพี่น้องเนาะที่ล่วงลับไปแล้วก็ขอให้ได้รับผลบุญส่วนนี้เนาะพี่น้องก็ขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปเมื่อหน้าแล้วก็ขึ้นย่องๆบ่ลงจักเทื่อเนาะ เงินคำเขาไหลหลังเขาข้าวหนำไหลหลังโฮมเด้อพี่น้องมื้อสุกุสุคนเนาะก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ขอบใจแฟนๆที่ฮักเหนียวแน่นเรื่อยมาขอบใจพี่ป้าน้าอา ที่เมตตาลูกหลานคนจน